แต่มีการเอาชิ้นงานของตัว RS ในปี สิบห้า เนี่ยมาตกแต่งรอบคันพับเรียบได้อีกนะครับนี่เป็นจุดเด่นของ Jazz ตัวถังมันมีความอเนกประสงค์ สวัสดีครับคุณผู้ชมรายการ COOLCAR โดย Kaidee Auto นะครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมนั้นไปพบกับรถยนต์มือสองสภาพดี การันตีโดยผู้จำหน่ายรถยนต์มือสองที่มีคุณภาพนะครับกับผมตระกูลเดนมิตรจาก Mass Auto Car นะครับวันนี้ผมอยู่ที่ SP Home Car บนถนนเทพารักษ์นะครับบริเวณบางพลีนะครับมีนี่เลยฮะ Honda Jazz นะครับปี สิบห้า นะครับเลขไมล์ประมาณ ห้าหมื่น กว่ากิโล แต่เจ้าคันนี้เนี่ยเขาเปิดราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ต้องยอมรับว่า อันเนี้ยก็ขายตามเจ้าของเดิมนะ เจ้าของเดิมเอามาปล่อยก็ ก็แต่งมาเยอะนะครับ ถ้าคนที่แบบชอบรถเดิมๆก็คงจะไม่ใช่ทางนะครับโหลดเตี้ยมาแล้ว เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนล้อมาแล้ว ก็ลองดูนะครับว่าโอเคหรือไม่ถูกใจใช่หรือเปล่า แต่ที่ SP Home Car ก็ นำเสนอเจ้าคันนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น SV นะครับยังไม่ใช่ท็อปนะ แต่มีการเอาชิ้นงานของตัว RS ในปี สิบห้า เนี่ยมาตกแต่งรอบคันว่าจะเป็นแนวสเกิร์ตกระจังหน้าด้านท้ายอะไรพวกนี้นะครับ แต่หลักๆแล้วมันเป็นรุ่น SV ดูได้จากไฟหน้าเป็นหลักเลยนะครับ ไฟหน้ามันยังเป็นฮาโลเจนอยู่เห็นปะถ้าเป็นพวก SV Plus กับ RS เนี่ยมันจะเป็น แอล อี ดี แล้ว ถ้าใครชอบรถที่มันแต่งมาแล้วรับได้กับราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยมองไว้เป็นตัวเลือกได้นะครับ มีฝากระโปรงหน้าคาร์บอนนะครับ โหลดเตี้ยมาแล้วเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางก็ได้จะช่วงล่างด้วยนะครับ ก็ลองดูครับว่าจากเจ้าของเดิมที่เขาแต่งมาแล้วแบบนี้เนี่ยคุณโอเคหรือเปล่ากับราคา สี่แสนเก้าหมื่น กับการหารถยนต์มือสองใช้หนึ่งคัน กระจังหน้านะครับ เอาตัว RS มาใส่ รุ่นนี้มันก็จะติดสกงสเกิร์ตมาเหมือนกับตัว RS นะครับเนี่ยกระจกมองข้างสีดำเงานะ อันนี้เขาให้ยางมาเป็นอะไรเนี่ย มันไม่ใช่ยางเดิมติดรถนะครับ จะไปเปลี่ยนเองก็ได้นะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าขับจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้นุ่มมากหรอกนะครับ รถมันเตี้ยแต่เขาก็ให้ให้ยางมาไม่ได้แก้มเตี้ยมากเท่าไหร่นะครับ หนึ่งเก้าห้านะฮะห้าสิบนะครับขอบ สิบห้า นิ้ว ก็ดูชิ้นงานยังเดิมๆนะ หมายถึงว่าโครงสร้างตัวรถนะครับ ภายในนะ โอ้โห เกรดเต็มเลย จอทัชสกรีนนะครับ รองรับการเชื่อมต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี Power Outlet นะฮะ เบาะนั่งอันนี้หุ้มหนังมาแล้วใช่ไหม มี ยู เอส บี ด้านในอีกหนึ่งตำแหน่งด้วย กระจกออโต้ใช้งานดีไหม พวงมาลัยก็มี Paddle Shift นะครับ มีปุ่มควบคุม ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Paddle Shift ยังใช้ได้อยู่ ลองละนะครับ รุ่นนี้ก็ได้ Push Start นะ ภายในอย่างนี้บุมาเนี่ย ภาพรวม Jazz ก็จะเป็นรถที่แบบเน้นความอเนกประสงค์นะครับ เบาะพับได้สำหรับเบาะแถวหลัง พับปรับเปลี่ยนได้มากมายนะครับ วางของแนวตั้งนะครับ วางของแนวนอนทำได้พับเรียบได้อีกนะครับ นี่เป็นจุดเด่นของ Jazz ตัวถังมันมีความอเนกประสงค์อยู่ นะครับ แต่ทีนี้มันต้องไปดูว่าในเรทราคาเนี้ย คุณผู้ชมสามารถที่จะหารถ ในสภาพไหนได้บ้างนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ เครื่องยนต์นะครับ หนึ่งจุดห้า ลิตร i VTEC นะฮะ ให้กำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้านะครับ ที่ หกพัน รอบต่อนาทีนะครับ แรงบิดก็ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า นิวตันเมตร ที่ สี่พัน รอบต่อนาที กำลังเครื่องยนต์แบบนี้นะครับ body type นี้เนี่ย ตอนนี้นะครับ Honda เนี่ย แม้ว่าจะมี City Hatchback เข้ามาแล้ว แต่ว่า Honda Jazz ที่เป็นตัวถังนี้เนี่ยยังคงทำตลาดอยู่ แล้วก็ถ้าคุณจะไปเทียบกับ มือหนึ่งเลยนะครับ ที่เป็นรุ่นเริ่มต้นเนี่ย ถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นของเกียร์อัตโนมัติ จะมีราคาอยู่ที่ประมาณสัก ห้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาท รุ่นเริ่มต้นของเกียร์อัตโนมัติที่เป็นมือหนึ่ง ลองเทียบราคากับคันนี้นะครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนต่างตรงนี้นะครับ เทียบกับรถมือหนึ่งกับมือสองที่เป็นแบบ เกรด เอส วี นะครับ คุณเลือกอะไรนะครับอ่าลองดูกันตรงนี้นะครับ ก็นี่คือรายการ COOLCAR นะครับ โดย Kaidee Auto นะครับ กับผมตระกูลลินทมิตรนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้สวัสดีครับ